คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลึกลับ เรื่องเหนือธรรมชาติ และเหตุการณ์ชวนขนลุก อาจมีเนื้อหาที่ทำให้รู้สึกหวาดกลัว และไม่เหมาะสำหรับคนขวัญอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากคุณพร้อมแล้วปิดไฟ ห่มผ้า แล้วมาเข้าสู่โลกของ คืนนี้ต้องหลอน กันได้เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คืนนี้ต้องหลอน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับหนึ่งในบ้านที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความหลอน ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องราวของบ้านเก่าๆ ทั่วไป แต่มันกลับกลายเป็นคำสาปที่ไม่เคยหลุดพ้น นี่คือเรื่องราวของบ้านวินเชสเตอร์ บ้านวินเชสเตอร์ตั้งอยู่ในเมืองซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนในโครงสร้าง ถนนที่ไม่มีทางออก ห้องที่ไม่มีการเชื่อมต่อ และบันไดที่ไม่ได้ขึ้นสู่ที่ไหน แต่เบื้องหลังการออกแบบบ้านนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ บ้านหลังนี้ไม่ได้ถูกสร้างโดยนักออกแบบที่มีอาชีพ แต่ถูกออกแบบและก่อสร้างโดยซาราวินเชสเตอร์ ภรรยาของวิลเลียม เวิร์ดวินเชสเตอร์ เจ้าของบริษัทปืนชื่อดัง เธอเป็นผู้หญิงที่เชื่อว่าเธอถูกคำสาปจากวิญญาณของคนที่ถูกฆ่าโดยปืนวินเชสเตอร์ หลังจากการสูญเสียลูกสาวและสามี ซาราเชื่อว่าเธอถูกวิญญาณของผู้เสียชีวิตเหล่านั้นตามหลอกหลอน และคำแนะนำจากหมอดูทำให้เธอเริ่มสร้างบ้านนี้อย่างไม่สิ้นสุดเพื่อหลบหนีคำสาป เธอเริ่มการก่อสร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ โดยไม่เคยหยุดตลอดระยะเวลา สามสิบแปด ปี ที่บ้านยังคงถูกสร้างต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทุกห้องมีการวางแผนที่ไม่มีทางออก บางห้องก็ไม่มีทางเชื่อมต่อกับส่วนอื่นของบ้าน มีบันไดที่ไม่มีจุดหมาย และหน้าต่างที่มองออกไปเพียงแต่กำแพง การออกแบบนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่า เธอสร้างบ้านนี้ไปทำไม การสร้างที่ไม่มีจุดหมายทำให้หลายคนเชื่อว่า มันคือการสร้างเพื่อหลีกหนีจากคำสาปที่เธอเชื่อว่าเธอจะต้องรับการตามหลอกหลอนจากวิญญาณที่ถูกฆ่าโดยปืนวินเชสเตอร์ แม้ว่าเธอจะเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง แต่บ้านวินเชสเตอร์ยังคงหลงเหลือถึงทุกวันนี้ และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้คนไปเยี่ยมชมมากมาย ความลึกลับของมันยังคงเป็นที่สนใจ และไม่มีใครสามารถตอบคำถามได้ว่า การสร้างบ้านนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนตัว หรือมันมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ และคำถามที่ทุกคนยังคงถามกันอยู่คือ บ้านนี้จะเป็นแค่เรื่องราวของความเชื่อและความหลอน หรือมันมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำสาปของบ้านนี้ที่เราไม่สามารถเห็นได้ คุณคิดว่าบ้านนี้คือผลจากคำสาปจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่ความหลอนที่เกิดจากความเชื่อ มาร่วมกันหาคำตอบในตอนต่อไป และอย่าลืมปิดไฟในตอนกลางคืน เพราะบางครั้งความลึกลับก็ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ถ้าคุณชอบเรื่องลี้ลับ สยองขวัญ และปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่อง คืนนี้ต้องหลอน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดระทึกที่เรานำมาฝากกันทุกคืน กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย เพราะ เรื่องบางเรื่องอาจทำให้คุณหลับไม่ลง